เดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำแล้วก็ไปเดินเดอะมอลล์แล้วนะคะไปซื้อของให้ กำนันง่วนหน่อยไวแบง แสดงเลยว่าฮะ เป็นไงอ่ะ ขอดเมียขอดลูกแล้วไป <laughs> คุณนอนยังนอนเลยค่ะ เพชรบอกเมื่อกี้บอกเพชรค่ะ แหล่งใต้ซับ พี สาวนุ้ยแปลว่าอะไรอีก <laughs> ซื้อทำไมแล้วขอบคุณครับ เมื่อไหร่ปล่อยเพลงแรกคะรอนานแล้ว อีก3 ปีค่ะ <laughs> ครูถามหน่อยใครตัวป่วนประจำบ้านที่สุด ป่วนประจำบ้านป่วนแบบไหนอะ อยากผลิตน้ำเหลวมา รักษาสุขภาพด้วยนะหนูได้ค่ะพี่แมน
这一次
พ่อบ้านยังไม่ซื้อที
我终于睡着了。
ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อที หนูไม่เชื่อ เดี๋ยวพี่เจอหน้า เดี๋ยวพี่จอยจะขึ้นมาไลฟ์ ดื้อค่ะดื้อเหรอ ดื้อก็เยอะอยู่ ดื้อที่สุดในบ้านเหรอ หลายคนดื้อทั้งบ้าน ไม่มีใครไม่ดื้อใครไม่ดื้อนั่นคือเรื่องโกหกทุกคนดื้อหมด ทุกคนดื้อ พ่อป่วนพ่อบ้านน่ะตัวดีพ่อบ้านน่ะตัวดีจริงพี่แมน พ่อบ้านตัวดี ยังไม่ซื้อที ในหัวดื้อพี่นีก็ดื้อแต่เขาไม่ดื้อ ไม่ดื้อไม่มีใครดื้อดื้ออยู่ สรุป แล้วค่ะ หนูดื้อสุดใช่ไหม ไม่ได้ดื้อเลยพี่พีคพี่พีคว่าหนูดื้อพี่พีคโกหก พี่พีคพูดเท็จ หนูไม่ดื้อครับ แกล้งหัวหน่อย พ่อบ้าน100 ใบเฮ้อ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย ไหนบอกยังไม่ซื้อไง ไหนบอกยังไม่ซื้อ ใครน่ารักที่สุดในบ้านคะ ใครดี ครูใช้เสร็จแล้วใช้เยอะมากเอาจริง หนูทำอะไรดื้อสุดไม่มี หนูดื้อไม่จริง แน่นอนนะครับในหัวชอบแกล้งมัน ใช้ลาซาด้าเดี๋ยวให้ดู เป็นสิวอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม สิวอยู่ตรงจมูก เจ็บจัง วันนี้มีดีออมาส่งพี่จอยแต่เช้าเลย เดี๋ยววะใช้ลำ ใช้หลายตัว อันนี้ใช้หลายตัวจริง ทำไมต้องหน้าไฟ เดี๋ยวนะ นอกจากเซรั่มนะเซรั่มอยู่ข้างบนแน่นอน เดี๋ยวนะ ใช้หลายตัวเลยทุกคนจะดูตัวไหนอะ ทุกคนจะดูตัวไหนอะ อ๋อนี่ตัวทานี่นะ สิวค่ะสิวสาวเออเนาะสิวสาว สิวสาวจริงๆอยากดูตัวไหนอ่ะ อีลดรอยสิวค่ะครู ลดรอยสิวมันก็มีหลายตัวนะ อย่างตัวไฮยา booster serum ไฮยาดา ไฮยา booster serum แล้วก็ไฮยา แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ดีตัวนี้ที่ใช้แบบ ใช้หลังจากใช้น้ำตบจะอยู่บนห้องแต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่แบบลดรอยสิวจริงๆของลังโคมนะคะ ของลังโคมแล้วก็จะมีของไฮยา booster serum ไฮยา booster serum แล้วก็มีตัวของตัวนี้ ไฮยาตัวนี้สีแดง ไฮยาสีแดง มันก็แล้วแต่ช่วงที่มันเป็นสิวเยอะเป็นสิวน้อยเราก็เลือกใช้ อยากถ่ายรูปกับครูจางครับน้ำตบอะไรน้ำตบของตัว เวลาเราอาบน้ำเสร็จอะ เรามาตบหน้าให้ หน้ามันฉ่ำหน้ามันเนี่ย ของลังโคมครับ ของลังโคม ประมาณ มันลดราคามันลด 10% เหลือประมาณ 3,800 หรือว่าที่จริงอะถ้าแบบ ใช้พวกนี้ก็ดีอยู่นะใช้พวกตัวเนี้ย ไม่ใช่ตัวพวกไฮยาพวกอะไรพวกเนี้ยใช้ดีอยู่ไฮยาใช้ดีค่ะจริงไฮยาใช้ดี ไฮยาเซรั่มตัวนี้ก็ใช้ดีเนี่ย ไฮยาตัวนี้ก็ใช้ดีแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไฮยาตัวไฮยากล่องสีแดงอะไฮยาไอตัวเนี้ยใช้ดีเนี่ยแต่มันหมดแล้วเดี๋ยวสั่งมาอีก ไฮยาแบบนี้มันใช้ดี มันทำให้หน้าใสมันแล้วแต่คนด้วยแหละ มันแล้วแต่คนด้วยแหละว่า อันไหนมันดี มันหน้าคนเรามันไม่เหมือนกันด้วยไง บางคนบอก โอ้ลงรีวิวทุกอย่างเลยอ่ะรีวิวทุกคนก็เลือกใช้กันเองเพราะว่า ผิวหน้าคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหม ผิวหน้าคนมันไม่เหมือนกันพอคนนึงใช้ถูกแล้วคนนึงใช้ไม่ถูกก็มีแล้วแบบรีวิวไปเยอะสรุปจะใช้อันไหนแล้วหน้าใสเหมือนครูอ่ะ ก็ปวดหัวเหมือนกันนะอ้าวคือเราลงเป็นทางเลือกให้เราลงเป็นงานเราด้วยแล้วเราลงไปแล้วก็ ลองเลือกใช้ดูเพราะว่าหน้าคนเราผิวหน้าคนเรามันก็ไม่เหมือนกันบางคนใช้แล้วมันก็ดีบางคนใช้แล้วก็แพ้ไง นะ เมื่อคืนแอดมินน้องซ่าตีพ่อบ้านไหนมา ขี้ดื้อ ดื้อหนักมาก นี่ก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็โลชั่นตัวนี้ก็หมดแล้วโลชั่นที่เคยรีวิวในเฟซหอมมากนะใช้ดีมาก แล้วก็พิซซี่ตัวนี้ ใช่นะคนละคน ไม่ต้องศัลยกรรมอะไรนะไม่ได้ไปแก้จมูกครับพ่อกับพี่แมน หนูของ เก็บของ เดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำแล้วนะคะเผื่อไปซื้อของให้พี่จอย โทรศัพท์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอะ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหน ไปแล้ว คนอื่นไปไหนหมดคะนอนค่ะเดี๋ยวขอตัวลงก่อนนะคะไปหาน้ำก่อนเด้อ
แล้ววันนี้ <laughs> เอาเรื่องไม่ตื่นหรือยังไม่นอน